สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะอยู่กันในคลิปรีวิวตัวละครปลดเลเวล 90 ของเลเล่นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดตัวละครนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่เกราะก่อนนะครับสำหรับเกราะลูเฟเนียเนี่ย ก็จะเพิ่ม HP damage ให้ตัวเองเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่ทำ burst เขียวของเลเล่นะครับ แล้วต้องการที่จะใช้งานในการลงทีมหลักบ่อยๆเนี่ย ผมก็แนะนำให้ทำ เกราะฟ้าได้เลยนะครับ เพื่อที่จะรีด damage ของตัวเลเล่เนี่ยให้ได้สูงที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อวยตัวเลเล่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอาวุธ burst เขียวนะครับ สำหรับเลเล่เนี่ยใส่แค่เกราะโลเฟเนียก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อวยนะครับ ต่อมาเรามาดู type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของเลเล่เนี่ยจะเป็น damage เวทมนต์ทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น AF นะครับสำหรับ AF แนะนำนะครับ อันแรกเนี่ยผมจะแนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Boost นะครับ ซึ่งตัว Boost เนี่ยมันเพิ่มค่า Int Brave Max Brave Attack และก็ค่า Def นะครับ นี่นะฮะ แค่เริ่มเกมมานะครับ แล้วเลือดเต็มใน wave สุดท้ายเนี่ยผลของตัว boost เนี่ยก็จะทำงานเลยนะครับ ซึ่ง ในด่านตอนนี้นะครับ เริ่มเกมมาก็มีแค่ wave เดียวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น passive ตรงนี้เนี่ยจะทำงานตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มเกมแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นFR board นะครับสำหรับ FR board เนี่ยถ้าใครทำ burst เขียวทำเกราะฟ้านะครับ ผมก็แนะนำให้อัพเลเวล FR board เนี่ยเป็นเลเวล 30 เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำ อาวุธ burst เขียวไม่ได้ทำเกราะฟ้าเนี่ย อัพแค่เลเวล 10 ก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็น passive อสูรแนะนำทั้ง 10 ตัวนะครับ ก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ เราก็มาดูรายละเอียด skill กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก skill 1ก่อนนะครับ สำหรับ skill 1นะครับจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่จำนวน4ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด3ครั้งนะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการเด้ง Brave คืนนะครับ 20% ของ HP Damage ที่ทำได้นะครับเป้าหมายหลักจะโดน damage 100% นะครับเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff นะครับ2อย่าง อย่างแรกนะครับ debuff ลดค่า speed นะครับ5 turn debuff ที่2นะครับเป็น debuff ประจำตัวของเลเล่นะครับ10 turn นะครับ แล้วก็ตัวเลเล่เองจะได้รับ buff เพิ่มค่า Max Brave นะครับจำนวน10 turn แล้วก็เป้าหมายที่เราเลือกเนี่ยจะโดนบังคับลอยนะครับ
私だってこの隙に。
นี่นะแล้วก็ทำการเด้ง Brave คืนให้กับทุกคนตรงนี้นะครับ สำหรับ เดี๋ยวก่อนที่จะดู skill 2เดี๋ยวเรามาดู debuff ประจำตัวก่อนนะครับก็คือ debuff F อันนี้นะครับ สำหรับ debuff ประจำตัวของเลเล่นะครับอย่างแรกเลยนะครับทำให้ monster นะครับติดสถานะลอยง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าเรียกว่าลอยไวขึ้น ส่วนอย่างที่2นะครับ ถ้าเลเล่โจมตี monster ที่มี debuff F อยู่บนหัวนะครับจะทำให้เลเล่เนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถ ของ debuff ประจำตัวเลเล่นะครับ สำหรับ skill 2นะครับจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave จำนวน4ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด4ครั้งนะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% หลังจากนั้นจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง 20% ขอไปฮะเด้ง Brave คืนทุกคนนะครับ 20% ของ HP Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็เป้าหมายที่เราเลือกนะครับจะโดนดัน turn ไปข้างหลังนะครับจำนวน1 turn และโดนบังคับลอยนะครับส่วนตัวเลเล่เองจะได้รับ buff เพิ่มค่า Attack สำหรับการโจมตีเวทมนต์นะครับจำนวน6 turn แล้วก็ skill 2เนี่ยมีเร่ง turn ด้วยนะครับ
私だってこの隙に。
สังเกตว่า turn ตอนนี้ มอน A เนี่ยโดนดันไปข้างหลัง1 turn นะครับตัว C ก็เลยมาอยู่ข้างหน้าแทนนะครับ สำหรับสกิล EX นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน3ฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด5ครั้งนะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 250% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนทุกคนนะครับ 20% ของ HP Damage ที่ทำได้ เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% นะครับส่วนตัวเรเล่เองนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะได้รับ buff C นะครับซึ่งเป็น buff ประจำสกิล EX นะครับจำนวน6 turn แล้วก็ buff บนหัวของเลเล่ทั้งหมดนะครับจะบวก1นะครับ แล้วก็ เป้าหมายที่เราเลือกนะครับจะโดนบังคับลอยนะครับ จริงๆแล้วสกิล EX เนี่ยมันน่าจะเป็นการตีเลือดหมู่นะครับเพราะว่ามันตี Brave หมู่ สำหรับสกิล 65 นะครับมีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ ส่วนค่าความสามารถที่ได้นะครับค่าแรกนะครับเพิ่มค่า Max Brave นะครับ 10% ค่าที่2นะครับสามารถเด้ง Brave แรงขึ้นนะครับอีก 10% นะครับ ต่อมาเรามาดูสกิล LD กันนะครับสำหรับสกิล LD นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave อีกแล้วนะครับส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน5ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด4ครั้งนะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับแล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะทำการเด้ง Brave คืนทุกคนนะครับ 20% ของ HP Damage ที่ทำได้ ฝั่ง monster นะครับจะได้รับ debuff F นะครับจำนวน10 turn ส่วนตัวเลเล่เองนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน9 turn แล้วก็สกิล LD สามารถเลื่อน turn ตัวเองเนี่ยไปอยู่ด้านหลังเป้าหมายที่เราเลือกได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับบังคับลอยเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ ดู turn ตรงนี้นะครับจะเป็นน้องรีนัวและทีฟานะครับ พอกดปุ๊บเราจะเลือกตรงนี้ได้นะครับถ้าเราต้องการให้ turn ของเลเล่เนี่ยมาต่อหลังน้องรีนัวเราก็เลือกน้องรีนัวตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่า turn ก็มาตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของสกิล LD นะครับในการเลื่อน turn มานะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย หลังจากที่เรากดสกิล LD ไปแล้วนะครับจะอัปเกรด command ตีเลือดเป็นอีก1เวอร์ชันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน Geo Impact ตรงนี้นะครับจะมีวงเล็บอยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชัน GO นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave จำนวน 3 ฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะบังคับลอยเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ พร้อมกับเติมเกจ EX ให้กับเลเล่ 20% นะครับ
の君、私だって。
เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ Special Buff กันก่อนนะครับ สำหรับความสามารถของ Special Buff นะครับ ในส่วนที่ให้กับตัวเลเล่เองนะครับ ค่าที่ได้ค่าแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ 50% ค่าที่2นะครับ เพิ่มค่า Overflow 20% แล้วก็อย่างที่3นะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ 20% โดยค่า Brave เด้งที่เด้งเนี่ย ก็คิดจากค่า Max Brave ของตัวเลเล่นะครับ ทีนี้ในส่วนที่ให้กับปาร์ตี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สามารถเด้ง Brave คืนนะครับ 10% หลังจากที่เราตีเลือดไปแล้วนะครับ อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า HP Damage นะครับ 20% แล้วก็อย่างที่3นะครับ เพิ่มค่า HP Damage กลางอากาศนะครับ อีก 10% นะครับ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายของ Special Buff นะครับ เมื่อเลเล่นะครับ งัดลอย monster ขึ้นกลางอากาศ ไม่ว่า turn ของเพื่อนเนี่ยจะมี monster มาคั่นกลางนะครับ ก็จะทำการเรียง turn กลางอากาศทันทีนะครับ เรียกได้ว่าต่อให้ turn ของเพื่อนเนี่ยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อเลเล่งัดลอยปุ๊บ turn ก็จะเรียงกัน 3 คนแน่นอนครับ 100% อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ buff จาก skill LD Special Buff นะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาดูผลของ buff Burst กันนะครับสำหรับ buff Burst นะครับ มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ แล้วก็ค่าแรกนะครับ ทำให้ monster นะครับ ติดสถานะลอยไวขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า HP Damage Limit นะครับ 20% สำหรับ Burst ธรรมดา และเพิ่ม 30% สำหรับ Burst ที่เจาะ 2 รูขึ้นไปนะครับ แล้วก็อย่างต่อมานะครับ อันที่3นะครับ สามารถเด้ง Brave แรงขึ้นนะครับ 50% นะครับสำหรับอาวุธ Burst ที่เจาะ 2 รูขึ้นไปนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เมื่อเราโจมตี monster นะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนทุกคนนะครับ 10% ของ HP Damage ที่ทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ buff Burst นะครับ
マジで行くぞ。ビビるなよ。
เราก็มาดูความสามารถของ Core Ability กันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากคอเงินก่อนนะครับ สำหรับคอเงินเนี่ยจะออกมาใช้ skill 2 นะครับ ซึ่งไม่มี Special Effect ใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะออกมาโจมตีและทำการดัน turn เป้าหมายที่เราเลือก พร้อมกับบังคับลอยเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ทำการแปะ debuff ประจำตัวของเลเล่นะครับจำนวน 5 turn นะครับ เห็นไหมครับว่า turn ของมอนซีโดนกลับมาตรงนี้เลยนะครับ อยู่หลังสุดเลยนะฮะ สำหรับคอทองนะครับ จะมี Special Effect ทั้งหมดนะครับ 3 turn แล้วก็ความสามารถที่ให้เนี่ยให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ ความสามารถอย่างแรกเลยนะครับ จะทำการบังคับลอยเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ พร้อมกับแปะ debuff ประจำตัวของเลเล่นะครับจำนวน 5 turn นะครับ ส่วนค่าที่ได้นะครับ ค่าแรกเพิ่มค่า Attack 20% ค่าที่ 2 เพิ่มค่า Overflow 20% และค่าสุดท้ายนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ 20% โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นความสามารถของ Core Ability Skill LD คอทองนะครับของเลเล่นะครับ
私も応援してるの。
เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเลเล่เบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นเลเล่เบื้องต้นนะครับ ก็ง่ายมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะกด skill ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ยตัวฝั่ง monster จะมี debuff ประจำตัวของเลเล่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Special Buff ของเลเล่เนี่ยก็จะมา 6 turn อยู่แล้วนะครับ ส่วน buff จาก skill EX เนี่ยก็มา 6 turn เช่นกันนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะใช้ skill ไหนก็ได้นะครับ ใช้ skill 1ก็ได้นะครับ ในการงัดลอยเป้าหมาย หรือต้องการดัน turn นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเราต้องการดัน turn มอนซีนะครับ ก็ให้เรากด skill 2ไปเลยนะฮะ ตัวมอนซีก็จะโดนดัน turn ไป
頼みます。
ตัวเลเล่เนี่ยเกรด EX เต็มค่อนข้างไวนะครับ เพราะฉะนั้นเรากด skill แค่ประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ย skill EX ก็เต็มแล้วนะครับ พอ skill EX เต็มเราก็สามารถกดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกักใดๆทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวเลเล่เนี่ยเล่นง่ายมากๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเลื่อน turn ไปด้านหลังใครนะครับ ก็ให้กดสกิล LD นะครับ หรือตอนที่ต่อเวลา Special Buff นะครับ
頼みます。
อย่างจังหวะนี้นะครับ ผมต้องการที่จะเลื่อน turn ของเลเล่เนี่ยไปด้านหลังของน้องเรมนะครับ ผมก็กดสกิล LD แล้วก็เลือกน้องเรมไปนะครับ สำหรับสกิล burst เนี่ย อันนี้ก็เพื่อนๆก็เลือกใช้ตามสถานการณ์หน้างานนะครับ เพราะว่าการเล่นเลเล่แต่ละคนมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็รอดูหน้างานตอนนั้นอีกทีหนึ่งว่าเราควรจะกดสกิล burst ตอนไหนนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเลเล่เบื้องต้นเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวเลเล่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
行きます。